ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ การผจญภัยครั้งใหม่ของชีวิต เนื้อหา random วันนี้นะคะ มีไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ Tower เลยนะคะ แต่เป็นพลังงานของการสร้างสรรค์ หรือว่าเป็นพลังงานของไพ่ Oracle ที่บอกว่า การก่อร่างสร้างสิ่งใดอะค่ะ มันต้องเป็นสิ่งที่เราอะมีความมั่นอกมั่นใจจากรากฐานที่แข็งแรงซะก่อน การสร้างบ้าน การสร้างหอคอยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรม หรือว่าการสร้างสรรค์ บางคนในที่นี้อาจจะกำลังสร้างบ้านสร้างครอบครัวนะคะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่ แต่มันเป็นพลังงานที่เหมือนคุณจะต้องก้าวต่อไปอะค่ะ ในสิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณหวัง มันเป็นไพ่ The Sun และเป็นไพ่พลังงานของเนื้อหาเรื่องราวที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ช่วงเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะเขียนสตอรี่เรื่องราวในชีวิตไว้แบบวาดฝันว่าอนาคตจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในการเริ่มต้นที่จุดสตาร์ท และคุณกำลังจะมี partner หรือว่าหุ้นส่วนนะคะ หรือใครบางคนจะมีเพื่อนมีคนรู้จักที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณหวังในปลายทาง ซึ่งแม้มันจะเป็นการเริ่มต้นนะคะในการสร้างตัวใหม่ หรือการเริ่มสร้างฐานะรายได้ เริ่มก่อ เอ่อ ร่างสร้างอะไรบางอย่างในชีวิต ที่จะเป็นอนาคตเป็นธุรกิจการงาน หรือหมายถึงการซื้อบ้านก็ได้นะคะ เป็นพลังงานเกี่ยวกับการสร้างฐานะ การสร้างเนื้อสร้างตัว เอ่อ จากหน้าไพ่เนี่ยเหมือนคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ คุณมี partner คุณมีแสงสว่าง มีพันธมิตร มีเพื่อนๆจำนวนมากมาย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปพึ่งพิงหรืออาศัยเขา แต่มันหมายถึงคุณจะมีคนที่เข้าใจคุณ เป็นกำลังใจให้คุณ แล้วก็พร้อมสำหรับการเริ่มต้นในเส้นทางของชีวิตใหม่หลังจากนี้อะค่ะ การผจญภัยในชีวิตของคุณนั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะ บางคนกำลังจบจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ กำลังพยายามจะปรับตัวไปสู่สถานการณ์ใหม่ บางคนเพิ่งเรียนจบค่ะ กำลังอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังเก็บเงิน กำลังจะไปขอใครสักคนแต่งงานก็ได้นะ ไพ่ Empress เป็นพลังงานของการเป็นแม่ของลูก หรือการตั้งครรภ์การมีบุตร การสร้างฐานะอะค่ะ และมันยังไม่ใช่ช่วงที่คุณไปถึงจุดของ Empress จริงๆ เพราะว่ามันยังมี ความรู้สึกเหมือนมันเป็นอนาคตอย่างชัดเจนมากคือไพ่สองไม้มาเลยนะคะ และคุณจะต้องจบบางสิ่งบางอย่างก่อนเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดีกว่า บางคนจะเป็นช่วงที่เหมือนเรียนจบและกำลังจะออกไปทำงานนะคะ ไปเผชิญโลกกว้าง กำลังจะมีภาระในการผ่อนบ้านผ่อนรถ อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ แต่สิ่งที่ดีมากๆในหน้าไพ่แรนดอมเนี่ยคือ คุณจะมี partner มีหุ้นส่วน มีคนที่เข้าใจ มีคนที่พร้อมไปด้วยกันกับคุณ และเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนคุณจะต้องคัดสรรนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนก็เข้ามาดี บางคนก็เข้ามาไม่ดีเท่าไหร่ และมันอาจจะมีหลายๆอย่างหลายๆเหตุปัจจัยอะค่ะ อาจจะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่หมายถึงคุณอาจจะไม่ได้ ถูกชะตาในรูปแบบเดียวกันเสมอไป เพราะว่าไพ่ฤาษีเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบชอบเก็บเนื้อเก็บตัว การไม่ค่อยออกไปปาร์ตี้สังสรรค์สักเท่าไหร่ แต่บางทีเพื่อนคุณอาจจะเป็นสไตล์ที่แบบ คนละขั้วกับคุณเลยก็ได้ แต่หลายคนนะคะจะได้รู้จักสังคมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ การงานหรืออะไรที่เป็นสถานการณ์ให้คุณต้องไป อยู่กับคนอื่นเยอะๆในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน การไปทำธุรกิจการงานใดๆอะค่ะ ต้องมีหุ้นส่วน ต้องมีเพื่อนมี partner หรือบางคนอาจจะเหมือนศึกษาอยู่คนเดียวเงียบๆมานานนะคะ ถึงวันที่จะได้เอาวิชาออกมาใช้ก็ต้องมา หาหุ้นส่วน partner หรือคนที่เหมือนเป็นลูกค้าก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นหลายๆอย่างช่วงนี้คุณจะเหนื่อยแล้วก็วุ่นวายพอสมควร แต่มันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ มันจะให้การงานการเงินความมั่นคงในอนาคต ใครที่อยากได้บ้านก็จะมีบ้านค่ะ ใครที่อยากได้ครอบครัวก็จะมีครอบครัว บางคนอาจจะมาในรูปแบบที่เหมือนกับเป็นเพื่อนกันไปก่อน แล้วค่อยเป็นการแต่งงานการสร้างฐานะร่วมกันไป แต่ว่ามันจะเป็นหนังคนละม้วนกับชีวิตที่ผ่านมาของคุณเลยนะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่เหนื่อยๆหนักๆกับชีวิตมานานๆนะ หลังจากนี้ค่ะ คุณจะมีคนมาผ่อนแรงในหลายๆด้าน อาจจะหมายถึงหุ้นส่วน การเฉลิมฉลองการแต่งงาน การมีลูกมีบุตร การซื้อบ้านซื้อรถใหม่ แต่จะเป็นลักษณะที่เหมือนจะต้องไปข้างหน้าต่อค่ะ จะไม่ใช่อะไรเดิมๆแบบที่เคยผ่านมาในชีวิต มันจะเป็นการผจญภัยสู่รูปแบบชีวิตใหม่ การที่คุณเคยอยู่คนเดียวเงียบๆสบายใจก็อาจจะต้องมีใครหลายๆคนนะคะ เข้ามาวุ่นวายในชีวิต แต่มันจะเป็นความรู้สึกวุ่นวายที่ดีอะค่ะ เป็นความวุ่นวายที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบ หรืออาจจะ เอ่อรู้สึกเหนื่อยกับมันสักหน่อยนึง แต่มันก็ให้ในเรื่องของ connection รายได้ ความสำเร็จ ความรักในครอบครัว หรือการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองไปสู่ตัวตนที่ดีกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังนิดนึงอะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่คุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจในเส้นทางชีวิตหลังจากนี้ การผจญภัยของคุณจะออกไปในทิศทางไหน ใช้ชีวิตแบบไหนต่อไปหลังจากนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณจะเป็นคนเลือก เป็นคนสร้างสรรค์ และก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณอีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะเป็นคนมองว่าอนาคตคุณต้องการอะไร บางคนจะติดเพื่อนหรือว่าคล้อยตามสังคมได้ง่ายอะค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง หรือไม่เคยชินกับ การ เจอรูปแบบชีวิตในแบบ ที่คุณกำลังเจออยู่ในช่วงหลังจากนี้ แต่มองว่าคุณจะปรับตัวได้นะคะ แต่อาจจะต้องเลือกสักนิดนึงว่าอันไหนที่คุณไหว อันไหนที่คุณไม่ไหว ก็ปรับ balance ดูตามที่เหมาะกับตัวเราอะค่ะ เพราะบางคนอาจจะแบกภาระมากเกินไป รับอาสาจากคนอื่นมากเกินไป รับงานเยอะเกินไป จัดการไม่ไหวนะคะ แต่คุณจะมีกองทัพหนุนหลังนะคะ เป็นเพื่อนๆของคุณที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่เหมือนบางครั้งคุณต้องชัดเจนนะคะ ในการสื่อสาร บางอย่างที่เหมือนคุณรู้สึกว่ามันเป็นการเอาเปรียบหรืออะไรที่ดูแล้วไม่แฟร์เลยกับเส้นทางของคุณ คุณก็จำเป็นที่จะต้องตัดออกไปบ้างนะคะ ไม่งั้นคุณจะเหนื่อยมากเกินไปในช่วงชีวิตหลังจากนี้ค่ะ แต่หลายคนกำลังมีเรื่องของการก่อสร้างร่างชีวิตใหม่ การผจญภัยในเส้นทางใหม่ การเขียนสตอรี่ในชีวิต ว่าคุณอยากจะเป็นใคร เกิดมาอยากทำอะไร และบางคนอาจจะเป็นการศึกษาสิ่งใหม่ๆ ศาสตร์ใหม่ๆนะคะ ในเส้นทางของชีวิต บางคนเป็นการศึกษาในเรื่องของธรรมะด้วยนะคะ เป็นเรื่องลี้ลับโลกหลังความตาย การเกิดการตาย เรื่องราวแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจกัน หรือไม่ค่อยมีอะไรที่มัน เอ่อ เป็นรูปธรรมให้คนอื่นได้เรียนรู้กันมากนัก แต่คุณจะสนใจใฝ่รู้ในเรื่องพวกนี้และค่อนข้างจะศึกษาไปได้ไกลกว่าคนอื่นพอสมควร และในเรื่องราวของชีวิตหลังจากนี้ค่ะ ใครที่ออกห่างจากบ้านมานานๆนะคะ บางคนจะได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านนะเนี่ย ได้ย้ายกลับไปอยู่บ้าน กลับไปเจอคุณแม่ กลับไปอยู่กับภรรยาและลูก กลับไปในพื้นที่ที่เป็นที่ที่คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ มีความสุข บางคนได้มรดกนะคะ บางคนเหมือนไปดูใจหรือไป เอ่อ เยี่ยมเยียนครั้งสุดท้ายจากใครสักคนหนึ่งที่ล่วงลับ มันมีโอกาสที่คุณจะได้บ้านหรือว่าได้อสังหาที่เป็นมรดกตกทอดนะคะ และคุณอาจจะได้ย้ายงานจากที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งเพื่อไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เป็นการรีเซ็ต เป็นการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ และชีวิตที่เคยผ่านมาค่ะ มันจะเป็นหนังคนละม้วนหลังจากนี้เลย เพียงแต่คุณจะใช้เวลาปรับตัวไม่นานค่ะ คุณก็จะสามารถจัดการแล้วก็จัดสรรได้ว่า โอเค ฉันจะต้องไปทางไหนต่อนะ หรือคุณอยากที่จะเริ่มต้นในจุดไหนของการเรียนรู้ชีวิตใหม่อะค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาสอน เข้ามาให้ความรู้และให้ความช่วยเหลือ แต่ที่แน่ๆมันคืออะไรใหม่ๆ มันคือโอกาส มันคือมรดกตกทอดหรือว่าการได้สิ่งที่ดีงามในชีวิตนะคะ การได้อสังหาได้บ้านได้รถ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแล้วก็ครอบครัว บางคนได้กลับบ้านไปหาใครบางคนที่เป็นที่รักนะคะ บางคนเป็นการกลับไปลาจากกัน แต่ว่าจะได้อสังหาหรือว่าความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ซึ่งพลังงานหน้าไพ่มันไม่ได้แย่นะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนอาจจะผ่านเรื่องร้ายๆก่อน แล้วจะกลายเป็นดีในตอนท้าย หรืออาจจะเป็นเหมือนการจบบางสิ่งบางอย่างในวิถีเก่าสู่วิถีใหม่ที่มันเป็นคนละรูปแบบ แต่คุณจะได้เลือกอะค่ะ คุณจะได้เลือกว่าหลังจากนี้คุณอยากจะแพลนชีวิตไปในรูปแบบไหน อยากจะใช้ชีวิตคู่กับใคร อยากจะอยู่ยังไงในสถานที่ในอนาคต มีบ้านแบบไหน มีชีวิตยังไง ทำงานอะไร เหมือนคุณจะได้แพลนชีวิตคุณเอง แต่ว่าในช่วงแรกๆมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะคุณจะต้องปรับตัว แล้วก็อาจจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างค่ะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนสังคมด้วย เปลี่ยนการงาน เปลี่ยนอะไรเยอะแยะ เยอะสิ่งไปหมด แต่เอาเป็นว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ และคุณจะได้สิ่งที่เหมือนกับเป็นของขวัญชิ้นใหญ่อะ เป็นบ้าน เป็นครอบครัว เป็นเพื่อน ที่ไม่ใช่แค่คนหรือสองคน แต่มากันเป็นขโยงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องคัดกรองพลังงานนิดนึงว่าแค่ไหนที่คุณไหวในการสื่อสารหรือการเข้าร่วมสังคมอะไรพวกนั้น และบางคนอาจจะยังรู้สึกว่าตัวคุณดูไม่ได้มีคุณค่าหรือว่าเป็นที่นับหน้าถือตาขนาดนั้น แต่คุณจะได้ในสิ่งที่เกินความคาดหมายหลายๆอย่าง เป็นเหมือนของขวัญจากชีวิตที่คุณเคยลำบากและเหนื่อยยากมาก่อนนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับ และมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคตที่คุณจะต้องสานต่อจากปัจจุบันไปถึงฝั่งฝันนะคะ ดังนั้นใครที่มีความฝันมีความหวังอะไรเนี่ยมีสิทธิ์แล้วนะคะ ที่คุณจะเริ่มได้เห็นเส้นทางในการไปสู่ความฝันความหวังเหล่านั้น แต่มันก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับคุณเคยผ่านช่วงเวลาเหนื่อยๆ ช่วงเวลาหนักๆ หรือช่วงเวลาที่ต้องจบต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง และมันจะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีให้กับคุณ ทำให้คุณได้ค้นพบเพื่อนใหม่ๆ กลุ่มสังคมใหม่ๆ และมรดกตกทอดหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันคุ้มค่ากับ การรอคอยอะค่ะ บางคนจะได้ลูกได้ครอบครัวได้ภรรยาหรือว่า เอ่อ ผู้หญิงบางคนที่เข้ามาเกื้อหนุน support ชีวิตหลังจากนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แต่มันต้องผ่านช่วงของการเปลี่ยนแปลงการจบและการจัดการชีวิตจากจุดเก่าไปสู่จุดใหม่ก่อนนะ ดังนั้นอาจจะต้องแบบ รอกันสักนิดนึงอะค่ะ ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านตรงเนี้ยให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาด้วยการเปิดใจให้กว้าง แล้วก็บางครั้ง เราต้องเช็คผู้คนที่เข้ามาค่ะว่า เอ่อ มีใครที่อยู่ในรูปแบบของกัลยาณมิตรจริงๆ เพราะบางครั้งมันเหมือน คุณอาจจะต้องคัดกรองสิ่งที่คุณจะต้องเลือกหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นคน คนรักหรือว่าเพื่อนหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ บางคนอยากซื้อบ้านซื้อรถก็ต้องเช็คเนื้อหานิดนึง บางคนซื้อบ้านมือสองอะค่ะ ก็อาจจะต้องดูประวัติบ้านสักนิดนึงว่าเออมีอะไรก่อนหน้านี้ยังไงมาบ้างนะคะ เพื่อความปลอดภัยและความชัวร์ เพราะว่าหลังจากนี้ค่ะ มันเหมือน The Sun พลังงานของแสงสว่างในเช้าวันใหม่ มันกำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นชีวิตหลังจากนี้ค่ะ เมื่อคุณเคลียร์ปัญหาและเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นจุดที่คุณจะออกจากถ้ำฤาษีนะคะ <laughs> ในการเป็นฤาษี เปลี่ยนมาเป็นบุคคลที่มีความแบบเป็นที่รู้จักของผู้คน หรือว่าต้องพบเจอกับผู้คนเยอะๆ ลูกค้าอาจจะเข้ามาเยอะนะคะ งานค่อนข้างหนัก หรืออาจจะเป็นการเจอกับกลุ่มพันธมิตร partner เพื่อนๆที่จะช่วยหนุนนำคุณให้เติบโตทางการทำงานใหม่ๆหลังจากนี้ให้มั่นคงมีรากฐานที่หนักแน่นมากขึ้น แล้วก็อาจจะหมายถึงการแต่งงานนะคะ การมีลูกการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งคุณจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่าย การซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าการแต่งงานอะไรพวกนี้เข้ามา ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ในช่วงเริ่มต้นชีวิต แต่ว่าหลังจากที่ทุกอย่างมันผ่านไปอะค่ะ คุณก็จะเคลียร์ปัญหาภาระต่างๆตรงนี้ไปได้ค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะ หรือว่าใครนะคะที่จะไปจีบใครในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ขอให้อดทนนิดนึง เพราะว่าคุณอาจจะเจอกับคนที่เป็นเหมือน Empress เป็นพลังงานของคนที่ดูดีมีกระตังมากๆ และคุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณไม่คู่ควรสักเท่าไหร่ แต่การให้เพื่อนช่วยหรือการ พยายามการใส่ใจ การอดทน การศึกษาเรื่องราวของเขาคนนั้นนะคะ มันจะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงเข้าใจคนคนหนึ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้จักเขาไปทั้งชีวิตได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรหลังจากนี้การผจญภัยนะคะ รอคุณอยู่ในชีวิตใหม่ แต่คุณจะต้องศึกษาอดทนแล้วก็เลือกเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ ก็ต้องชัดเจนกับตัวเองและหนักแน่นในการเลือกนะคะ บางครั้งการเลือกการตัดสินใจมันเป็นเรื่องยากเนาะ แต่ว่าการที่เราอะค่ะใช้จิตของเราข้างในอะในการถามตัวเองลึกๆลงไปเรื่อยๆอะค่ะ เราจะเจอว่าโอเคคำตอบเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราเข้าใจนะ เพียงแค่บางครั้งมันมีความ คิดฟุ้งซ่านหลายๆเรื่องจากคนรอบตัวและเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ทำให้เราไม่สามารถจะตัดสินใจได้อะค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ แนะนำว่าฟังคนอื่นแล้วเอามาพิจารณาก่อน อย่าเชื่อทั้งหมด เพราะว่าพลังงานของผู้คนจำนวนมากมาย หรือว่าเพื่อนจำนวนมากมายเนี่ย มันเหมือนมีทั้งสิ่งที่ดีกับตัวคุณเอง และสิ่งที่อาจจะไม่เหมาะ กับตัวคุณเองได้เหมือนกันนะคะ ความคิดคนอื่นก็เป็นชีวิตของคนอื่น ประสบการณ์ของคนอื่น สิ่งที่เป็นของคุณก็คือการใช้วิจารณญาณของตัวคุณเอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะฟังใครมาค่ะ เขาจะพูดดีแค่ไหน มันก็ยังไม่ใช่ชีวิตของคุณ เพราะงั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรอะค่ะ หาข้อมูล ศึกษา แล้วถามใจตัวเองก่อนที่จะเลือกเสมอนะคะ อย่าให้ใครมารับผิดชอบชีวิตของเราด้วยการเลือกให้เรา เพราะนั่นจะเป็น สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบความ ความผิดพลาดหรือสิ่งที่เราตัดสินใจอะค่ะ ด้วยชีวิตทั้งชีวิตของเราเอง เพราะงั้น ตัดสินใจอะไรใดๆนะคะ ในการผจญภัยครั้งใหม่หลังจากนี้ เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็เชื่อว่านะคะ คนที่เข้ามาฟังแรนดอมเนี่ย คุณกำลังจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การมีลูก หรือการมีบ้าน การมีงานใหม่ๆ หรือการย้ายไปอยู่ที่บ้านของคุณนะคะ การย้ายกลับบ้านเนาะ ใครทำงานต่างจังหวัด หลังจากนี้จะเป็นการผจญภัยในหนังม้วนใหม่ของชีวิต จะไม่ใช่เนื้อเรื่องเดิมนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงแรกอาจจะหนักจะเหนื่อยหน่อย แต่ขอแค่คุณศึกษา มีความมั่นใจและกล้าที่จะไปต่อ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันจะมีอะไรที่ทำให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมในอนาคต จะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังก่อสร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นชีวิตแบบที่ใช่ เป็นความฝันความหวังแบบที่ใช่ และถึงแม้คุณจะฝันใหญ่แค่ไหนอะค่ะ มันไปถึงได้นะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมจุดสตาร์ทกับความฝันมันไปกันคนละที่คนละทาง แต่จริงๆมันไปถึงได้ค่ะ เพราะพลังงานหน้าไพ่เนี่ยมันเหมือนการหยอดเหรียญใส่กระปุก วันละเหรียญวันละเหรียญ แต่มันจะเต็มในที่สุดนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเราจะหยอดมันจนกว่าจะถึงปลายทางเนาะ ดังนั้นขอให้ทุกคนนะคะ เชื่อใจมั่นใจในเส้นทางของคุณเอง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะโหดนิดนึง แต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่เป็นเส้นทางของคุณจริงๆ ครอบครัวนะคะ บ้านที่แท้จริงของคุณ การได้รับสิ่งที่เป็นของของคุณ สิ่งที่ดีงามกับคุณ แล้วก็พาร์ทเนอร์หุ้นส่วนกัลยาณมิตรนะคะ ที่จะนำพาคุณไปในเส้นทางดีๆของชีวิต แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวในหลายๆเรื่องด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นศึกษาก่อนตัดสินใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยตัวเองนะคะ ขอให้เลือกด้วยเสียงภายในของคุณค่ะ แล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตในเส้นทางของคุณเอง ไม่ใช่การใช้ชีวิตตามเสียงของคนอื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้แม่หมองดการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะ move on ไปปฏิบัติธรรมและฝึกจิตให้ดีกว่านี้สักหน่อย เพื่อให้พลังงานสมดุลมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นหลายๆคนที่เคยทักทายดูดวงส่วนตัวอาจจะเห็นเงียบๆหายๆไป หรือว่าอาจจะมีช่วงที่ปิดโทรศัพท์มือถือไปนานๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ย้ำว่าอย่าโอนไวนะคะ เก็บเงินในกระเป๋าตังค์ไว้ก่อนสักครู่นะคะ ถามมาก่อนนิดนึงว่ายังอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะเหมือนแบบปิดโทรศัพท์ไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องของการโค้ชนะคะ เดี๋ยวจะนัดกันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าพลังงานช่วงตุลาคมค่อนข้างโหดเหมือนกัน ก็เลยอยากจะขอเซฟตัวเองเพื่อไปฝึกจิตให้หนักแน่นมั่นคงในเส้นทางของแสงสว่างมากขึ้นนะคะ เผื่อจะช่วยให้เส้นทางตรงนี้มันเคลียร์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นพลังบวกให้กับหลายๆคนใน channel ได้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยัง อยากศึกษาเรื่องของ Lightworker Twin Flame นะคะ แม่หมอยังคงให้สมัครสมาชิกในระบบ วี ไอ พี ด้วยตัวเองได้อยู่นะคะ ใน Channel ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ Lightworker ชาวแสง และก็ Twin Flame ที่จะทำให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้ และเติบโตได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ